สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำระบบ Work-IO ระบบบันทึกเวลาการทำงาน และระบบบันทึกข้อมูลการทำงานอัปเดตครั้งที่ สาม นะครับผม ในการอัปเดตครั้งที่ สาม ครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผม ในส่วนของสมาชิกหรือว่าพนักงานนะครับ ส่วนที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ นอกจากเราจะสามารถบันทึกเวลาเข้าออกงานได้แล้วนะครับ เรายังสามารถแก้ไขโปรไฟล์ได้ครับ อ่านี่ครับ มีระบบแก้ไขโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ระบบแก้ไขรหัสผ่านของตัวเอง อ่านะครับ นี่คือส่วนที่มีการเพิ่มเข้ามา ส่วนอื่นครับ การเพิ่มจ็อบต่างๆนะครับ ยังสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็คือส่วนนี้มีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วนะครับผม อ่ะนี่ครับ เพิ่มการทำงานแล้วก็แก้ไขการทำงานนะครับผม แล้วก็ลบข้อมูลการทำงานอ่ะนะครับ ส่วนนี้ยังทำงานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นส่วนของผู้ดูแลระบบครับ หรือว่าแอดมินครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปในส่วนของแอดมินครับ อ่ะนี่ครับ แอดมินสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แอดมินก็มีการจัดการตำแหน่งงานครับ อ่ะนี่ครับ ตำแหน่งงานครับ สามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลได้นะครับผม อย่างเช่น เพิ่มตำแหน่ง อ่า front end แล้วกันครับ อ่า front end นะครับ คลิกเพิ่มข้อมูล อ่ะนี่ครับ แล้วก็แก้ไขข้อมูลครับ อ่ะนะครับ แล้วก็บันทึกครับ อ่านี่ครับ ก็จะแสดงข้อมูลตามที่เราแก้ไขนะครับ หรือต้องการลบ อ่าเนี่ย ลบก็เราก็ลบข้อมูลได้เลยนะครับ แล้วก็การจัดการพนักงานครับ นะครับ ก็สามารถเพิ่มข้อมูลพนักงานได้นะครับ การที่จะเพิ่มข้อมูลพนักงานเข้ามาใช้งานระบบนี้ แอดมินต้องเป็นคนเพิ่มให้เท่านั้นนะครับ ย้ำแอดมินต้องเป็นคนเพิ่มให้เท่านั้นนะครับ มีใส่ username password แล้วก็เลือกตำแหน่งงาน อ่า นี่ครับ แล้วก็สิทธิ์การใช้งานว่าเป็นแอดมินหรือว่าเป็น staff นะครับ แอดมินก็คือผู้ดูแลระบบ staff ก็คือพนักงานนะครับ คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล เบอร์โทร อีเมล แล้วก็ภาพโปรไฟล์นะครับผม แล้วก็มีการระบบแก้ไขด้วย อ่า นี่ครับ แอดมินแก้ไขได้ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็รีเซ็ตรหัสผ่านครับ กรณีที่สมาชิกลืมรหัสผ่าน แอดมินสามารถรีเซ็ตให้ได้ หรือว่าแก้ไขรหัสผ่านให้ได้นะครับ แล้วก็การลบข้อมูลต่างๆนะครับ นี่คือส่วนการ อ่า นี่คือส่วนที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ครับ ถ้าแอดมินลบข้อมูลพนักงานออกนะครับ ข้อมูลงานแล้วก็ข้อมูล อ่า ลงเวลาเข้าออกเนี่ยจะโดนลบไปด้วย อ่า นี่ครับ อันนี้คือทำไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ สรุปง่ายๆครับ แอดมินนะครับ มีส่วนแอดมินเพิ่มเข้ามา แอดมินสามารถจัดการข้อมูลพนักงานได้ จัดการตำแหน่งงานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพนักงานหรือว่าสมาชิกในระบบนะครับ ก็สามารถ แก้ไขโปรไฟล์ได้ แล้วก็แก้ไขรหัสผ่านได้นะครับ นี่คือส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับผมอ่ะใครต้องการตัวระบบนะครับ เป็นการสนับสนุนนะครับ ใครต้องการตัวระบบนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาที่แฟนเพจนะครับ ขอบคุณมากครับ